7 แก๊งเพื่อนซี้อยู่ด้วยกันตลอด มาดูแก๊งนางเอกมิตรภาพนอกจอข้ามช่องแต่ละคนไม่ธรรมดา ดาราสาวหลายคนในวงการบันเทิงบ้านเรา จากคนที่เคยรู้จักเคยร่วมงานกัน เมื่อได้ใกล้ชิดทำงานด้วยกันบ่อยๆ หรือบางคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนาการ กลายมาเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทโดยไม่รู้ตัว อย่างทุกวันนี้เราจะได้เห็นแก๊งดาราสาวหลายคนที่รวมตัวไปเที่ยว แก๊งอั้มเลิศแก๊งของซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาประกอบไปด้วยสมาชิกตัวแม่หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเมย์ เฟื่องอารมณ์ เมย์ พิชญ์นาฏ หนิง ปณิตา ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ ตอง ภัครมัย และคนดังไฮโซอีกมากมายสำหรับแก๊งนี้นอกจากจะเลิศสมชื่อแก๊งแล้วยังใจบุญสุดๆอีกด้วย เพราะถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะรวมตัวไปเที่ยวไปทำบุญด้วยกันอยู่ตลอด แก๊งนางฟ้า แก๊งสาวสวยของวงการบันเทิงไทยที่รวมตัวแม่อย่างเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ วุ้นเส้น วิริฒิพา นานา ไรบีนา แอน อลิชา คริส หอวัง พอลล่าเทเลอร์ และเจนสุดาปานโต แก๊งนี้นับว่าเป็นแก๊งที่สนิทสนมกันมาก ถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งที่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันดี เมื่อไหร่ที่มีเวลาก็มักจะนัดรวมตัวกันอยู่บ่อยครั้งเลยล่ะแก๊งลูกเจี๊ยบ แก๊งรวมสาวสวยหวานที่มีทั้งเบลล่ารานี พริมรานิดา บัวนรินทิพย์ โมมนชนก เปรียวทัศนียา พัดพัดรัดฟ้า และแพรวจรัสพิมพ์ บอกเลยถึงแม้สาวๆจะอยู่กันคนละช่อง แต่มิตรภาพนี่แน่นแฟ้น ชอบนัดกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ เห็นแล้วอดอิจฉาไม่ได้จริงๆ แก๊งเฟอร์บี้ แก๊งนางเอกระดับตัวท็อปของช่อง3ไม่ว่าจะเป็นแมทพิรณี มิ้นท์ชลิดา เตยจรินพร แต้วณฐพร และมิวนิษฐา แก๊งนี้เรียกได้ว่ามีทั้งความสวย ความแซ่บ และความหวาน เป็นแก๊งที่อยู่ด้วยกันแล้วดูลงตัวจริงๆ ซึ่งชื่อแก๊งนี้นั้นมีที่มา แมทเล่าว่าตอนที่ตนไปแข่งสปาร์ตัน ซึ่งหากไม่ผ่านด่านไหนจะต้องถูกทำโทษด้วยท่าเพอร์บี้ ซึ่งในระหว่างทางได้พูดกับเพื่อนเขาว่าถ้าใครไม่ผ่านด่านให้ไปเฟอร์บี้ พอถ่ายรูปรวมเลยเขียนแคปชั่นเล่นๆว่าเฟอร์บี้ แก๊งน้ำแข็งใสถึงแม้ชื่อแก๊งจะดูใสๆแต่แก๊งนี้เขาไม่ธรรมดานะบอกเลย เพราะเป็นแก๊งสามสาวตัวแม่ของวงการบันเทิงประกอบไปด้วยชมพู่อารยา เอมมี่มรกต และไอซ์อภิษฎา แต่ละคนเรียกได้ว่าฮอตกันสุดๆ ไม่มีใครยอมใครเลยล่ะ ยังคงระลึกถึงอยู่เสมอสำหรับสามสาวสมาชิกแก๊งน้ำแข็งใสซึ่งนำโดยชมพู่อารยา เอมมี่มรกต และไอซ์อภิษฎา นับตั้งแต่ทราบข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของหนึ่งในสมาชิกร่วมแก๊งแตงโมนิดา แก๊งป้าเห็นชื่อแก๊งอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะป้าอะไรจะสวยขนาดนี้อีอีสำหรับแก๊งนี้สมาชิกประกอบไปด้วยน้ำตาลพิจักขณา วาวานิชารี ไอซ์อามีนา ยามาธิรา และนิชาณัฐนิชา แต่ละคนสวยสดใสกันเว่อร์ถึงแม้จะอยู่แก๊งป้า แต่ก็ป้าระดับนางเอกเชียวนะบอกเลย แก๊งโลม แก๊งนางเอกสาวสวยที่รวมตัวกันตั้งแต่เล่นละครสี่หัวใจแห่งขุนเขาประกอบไปด้วย มากกี้ราศี ยายาอุรัสยา คิมเบอร์รี่ และมินชาลิดา ทั้งนี้สาเหตุที่ชื่อว่าแก๊งล่มนั้น ก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้สมาชิกแก๊งเคยมีปัญหากันมาก่อน อีกทั้งเวลานัดกันทีไร ก็เป็นอันต้องล่มตลอด ก็เลยเอาคำว่าล่มมาตั้งเป็นชื่อแก๊งเก๋ๆซะเลย